ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกมผีนะกับ
มะนาวค่ะ
มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงครับ
ไปดูกันเลย เดี๋ยวก็รอสักครู่นะคะ
ว้าว
เดี๋ยวจะชมดูนะคะว่ามันเป็นยังไง มันมีผู้ใหญ่นี่ค่ะ ไม่มีหน้าค่ะ ดูทางซ้ายนะคะ
อันนี้เรายังไม่เคยเล่นนะครับ นะ อันนี้อะไรไม่รู้อะมาดูพร้อมกันว่ามันคืออะไรอะนะ หุยอะ
อุ้ย ตกใจ
<laughs> โอ้ ขออนุญาตแบบว่าขอโทษด้วยนะครับที่พูด <laughs> เวลาตกใจแล้วก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับ แต่ช่างมันเถอะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
หุย
กดเลยค่ะ กดเลยค่ะ
ต้องกดนะ โอ้โห ไม่ต้องเปิดนะ เอาโอ้โห ปิด ขอบคุณมากที่ปิดให้ ปิดอัตโนมัติเลย <laughs> กลัว อ๋อ วิ่งตรงนี้ วิ่งสิ วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย กระจกแตก <laughs> น่ากลัว คุณผู้ชมต้องอยู่ไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชม
ห้ามปิดตาเด็ดขาดเลยนะ อุ้ย
อะไร เนี่ย โอ้
เฮ้ย
ย โอ้
พยอนแล้วล่ะ
เฮ้ยมันมองเราอะ
Asociațiile de proprietari. Причина авиакатастрофы. Пилот утверждает, что инцидент произошел, когда лайнер находился на высоте 152 метра над землей.
เฮ้ยมองเราอะ เฮ้ย เห็นไหมมันมองเราเห็นไหม มันมองเรา
Națională. Pionii au făcut diferența încă de la
ดูนะเนี่ยดูนะดูนะคุณผู้ชม เฮ้ย มันหันมามองเราอะมันมีชีวิตอะ เฮ้ย น่ากลัว โอเค มันเป็นแค่เกมคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะไม่ต้องกลัว
ว้า
ว้าว
ว
ไม่ใช่ ไม่ต้องดีใจมากขนาดนั้นนะคะ
เอ้ย โอ้โห สว่างอย่างนี้มันต้องมีอะไรแน่ โอ้โห ปิดต้อน ปิดต้อนรับเลย ปิดต้อนรับเลยนะ โอ้ยน่ากลัว เฮ้ยข้างหน้าจะมีอะไรไหมเนี่ย อุ้ยชิบ ไม่มี นั่นนะ
เปิดได้เปล่า
อุ้ย ตกใจ ว้าวมีไฟด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ มีเลือดอ่ะ
อะไรเนี่ย
มีเลือดอ่ะ น่ากลัว
แสดงว่าอันนี้คือ ห้องอะไรนะ
ห้องอาบน้ำมั้ง
น่าจะใช่
ไม่มีโถส้วมด้วย อันนี้อะไรนะมืด
มืดตื้อเลย
หน้าประตูเหรอ อ๋อออกไปไม่ได้ ต้องไปทางนี้ คุณผู้ชม
ทำไมมันมืดแท้
เฮ้ยมีประตู อ้าวมันทางเดิมนี่ ใช่ไหม อ้าวทำไมมันมีใยแมงมุมล่ะ เฮ้ยมันมีแมงมุมอ่ะเป็นคนที่กลัวแมงมุมมากแล้ว หน้าเด็ก หวัดดีฮะมาเล่นด้วยกันไหมครับ เอ้ยไม่ใช่ ไม่อยากเล่นหรอกหนู เฮ้ยเอ้ย มีตุ๊กตาด้วยคุณผู้ชม
ดูสิว่ามันจะเก็บได้ไหม
หวัดดีเก็บฉันสิ
วิ
โอ้โห เก็บฉันสิ เก็บฉันสิเจ้าแมงมุม มานี่
<laughs> โหพี่นายก็ชอบเล่นกับแมงมุมนะ
โอ้ยไม่ไปได้ไหมอ่ะ โอ้ย เก็บเหรออุ้ยมีกล้องตอนนั้นยังไม่มีเนาะนาเนาะ เก็บ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เกิด เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้อะไร โอ้ยหัวใจอ่ะคุณผู้ชม ขอบอกนะว่าอันนี้คือเกมในโทรศัพท์นะ โอ้ยมันเหมือนโอ้โหมันเหมือนในคอมมากแล้วโอ้ยออกไปได้แล้วขอบคุณพระเจ้า นี้ก็ออกไปได้แล้ว ใช่ไหม ไปได้แล้วก็ทำอะไรทำนู่นไง ถืออะไร ออกไปทำไม เราปิดประตูได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ง่ายอยากกลับไปทางนั้นอะ อยากกลับไปมากเลย แต่เราสังเกตว่ามันเห็นอะไรตรงนี้ตรงเนี้ย แป๊บๆตรงนึงเนาะ แต่เราสังเกตเนี่ยภาพเนี่ย <laughs> ช่วยหนูด้วยหนูติดอยู่ในภาพมา5 ล้านปีแล้วยังไม่มีใครออกให้เลย ไม่มีใครออกให้เลย อุ้ย ตกใจมันพลิบกระพริบทำไม โอเค ได้แล้ว เมื่อกี้นายบอกว่าอะไรนะพี่นายกระซิบทำไม ฮะ นาว
ไม่รู้สิ
ไม่รู้อะไรน่ะ ไปกันเถอะ
พี่นาย
นายอยากเล่นดูไหม อยากไหม อยาก โอ้ my god ร้องไห้ทำไมเจ้าหนู ปิดประตูไปเลย โอ้ my god อย่าร้องเจ้าหนู
เดี๋ยวหนูกลัว
พ่อมีนมมาให้ ว้า ขอให้ไปสู่ปกตินะลูกรัก โอเค โอเค ไม่ได้อะคุณผู้ชม ฟรีแลนด์ฮ่องกงฟรีไลน์ฮ่องกง ถูกไหม ฟรีไลน์ฮ่องกง โอ้ขอบคุณมากนะลูกรักที่ปิดประตูให้หลอนมากเลย โอ้ยตาย ออกไม่ว่ามันต้องมีอะไรสิให้เก็บ ใช่ไหม ตรงนั้นมีอะไรไหม ไม่มีเหรอ ไม่เปิดเพลงหรือเปล่า ไหนลองไปดิ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห หน้าผี อุ้ยตกใจมากเลยตกใจมากเลย
ฟันหรือเปล่า โอ้ย ไม่ฝัน
นะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้
เลย
นายกับ
มะนาวค่ะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรนะมาดูกันเลยอันนี้คือตัวอย่างของคลิปหน้านะ